กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมเนาะก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดเลยเนาะ ขออนุญาตเลย ขออนุญาตนะครับผม กลางคลิปเลยนะฮะใครนินทามานะผม ชื่อเกมว่า Anima of Quantmix นะครับผมเนาะ บางคนอ่านเรียกว่า Quantmix นะแต่ว่า โอ้ยขอโทษด้วยนะฮะ แต่ว่าอ่าน สิริจาก Google นะเดี๋ยวผมแปลให้นะฮะแป๊บหนึ่งนะ ฟังเสียงมันอ่านนะ
Anima Quantmix.
Quantmix นะฮะ
Anima Quantmix.
ใครจะออกว่า Quantmix ก็แล้วแต่เนาะ ประมาณนั้นชื่อเกม เล่นเกตเลยครับผมเกมนี้ก็ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าผมแห้ง มันมีคิวเยอะนะมีคิวเยอะก็เลย ถึงคิวของเกมนี้แล้วนะฮะ ก็เข้ามาอย่างนี้เลยครับโหลดแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะฮะ เกมมันน่ารักมากนะฮะ ใครชอบก็จัดไป ประมาณนี้นะโหลด ประมาณ5ไม่ถึง500 เมกนะโหลดเพิ่มเติม เห็นไหม เกมมันโอ้โหผมเห็นแล้วแบบดีกว่าเกมเมื่อวานอีกเกมเมื่อวานมันนี่ครับผม เป็นภาษาเวียดนามนะเดี๋ยวมันโหลดอยู่ครับมันแหลกๆหน่อยนะ ปล่อยมันโหลดก่อนนะผม นี่ฮะ กดไป เห็นไหม โคตรน่ารักแล้วมี skill 3 skill นะฮะแบบพิมพ์นิยมนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดระบบยาวๆกันเลยครับเกมนี้ ดีต่อใจชายมากเลย นี่ใช้ skill นี้ก็ได้แต่วันให้ใช้ skill นี้นะผม ดูดีครับ นี่โคตรน่ารักอ่ะ แต่เมื่อวานผม stream เกมนั้นก่อนเพราะว่ามันเป็นคิวเป็นคิวไปเนาะ เดี๋ยวจะดองไว้เยอะเกิน เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดระบบเกมนี้ยาวๆกันด้วยนะ น่าจะเล่นถังซานจบเนาะ นี่น่ารักไหม นี่บ้องแบวบ้องแบว เดี๋ยวมันโหลดอยู่ครับมันยังแหลกๆอยู่มันโหลดอยู่ นี่ภาพเองโคตรสวยนะงานดีคุณภาพนะ มีโค้ดด้วยนะเดี๋ยวโค้ดมาให้นะเดี๋ยวทิ้งโค้ดไว้ข้างล่างใต้ description เนาะ อันนี้น่าจะเป็นฮิวหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อน มันแหลกอยู่นะฮะมันโหลดอยู่ อ้าวโธ่ฮิวโคตรดีนะผม นี่ใช้ skill ธรรมดา งานดีคุณภาพมากๆเลยครับ ผมเห็นแล้วผมโดนใจมากตัวละครแบบน่ารักจริงๆแต่ผมจะ stream แต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า คือ แนะนำเกมเวียดนามไปก่อนแล้วกัน เผื่อใครชอบเนาะบันทึกลับสามก๊กดีๆนั่นเองนะฮะ นี่เป็นไง สุดจัดประหลัดบอก นี่เป็นไง โอ้อีกหนึ่งเกมได้น่าเล่นมากนะตอนนี้นี่ครับผม สุดยอดนะใครไม่ชอบให้มันรู้ไปนะ ผมคนนึงเห็นแล้วแบบอุ้ยน่ารักมาก เล่นแล้วฟิน ทำมาดีมากนะผม ชอบมากๆโชว์เดี๋ยวมาดูระบบกันว่ายังไงโอ้ยตัวนี้เห็นไหมฟันแล้วดูดเลือดได้ด้วยนะผม แล้วแม่งเท่ดาบซามูไรคู่นะไอตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง buff หรือ heal buff ดาบใช่ไหมวะเนี่ยแบบ โอ้โหเมดูซ่าโอ้โห โป่งเดียวตาย <laughs> เนี่ยน่ารักโคตรเลยนะเกมนี้ก็ใส่ชื่อไปเลยครับผม ตาม step ของเรานะ M to Game เนี่ยประมาณนี้ออกเสียงแบบนี้เลยนะสลีออก M to Game M to Game นั่นเองนะก็ เกมนี้ต้องมีสารต่อนะ ใครมีใจตามมา เซิร์ฟ global นะไม่มีแบบเซิร์ฟย่อยนะ global อย่างเดียว ตอนนี้มาดูตัวละครอื่นบ้างนะผม ไม่รู้มันปรับภาษาอังกฤษได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปแปล โชว์ก่อนดับแรกครับโชว์2ทีนะฮะ อันนี้อะ โชว์นะฮะโชว์ ใครได้ตัวไหนเก่งๆดีๆก็มาบอกกันด้วยนะว่าเกมมันใหม่มากเนาะ เราต้องจัดกันแล้วครับท่านนะฮะ ถังซานพลังหมดเหลือเจอนี่ไงหนาวขี้เลยนะฮะ นี่กดคูณ2แล้วนะ ดีกว่าเกมบันทึกลับสามก๊กเมื่อวานใช่ไหม <laughs> ชวบนี่ตีหมูโคตรแรงเลย เว้ยได้ลองตัวละครด้วยนี่ครับมี skill ปาวานด้วยนะ เรียกฉลามโอ้ยโลมาหรืออะไรปาวานนะครับผม บอกแล้วสนุกนะเกมนี้ ไม่รู้เขารีหาตัวอะไรกันนะเราเล่นไปก่อนแล้วกันเปิดระบบสร้างกิลด์เหมือนเดิมนะได้ใบกระชามาแล้วนะ1ใบ ดูว่าทำอะไรได้นะ นี่จัดไป หนึ่งตัว ได้อะไรเอ่ย อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะเนี่ย เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนภาษาให้นะ มันเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า มีภาษาอังกฤษนะเพจบอกมีภาษาอังกฤษเราต้องไปเปลี่ยนภาษานะผม อันนี้ น่าจะ ออกรบจริงแล้วสำหรับตัวละครเราที่มีเนาะ ผมใช้ปลาโลมาเลยดีกว่า สวยไหม ไปยัง ดอกเดียวหาย เล่นรอเลยจ้าเจอกัน stream 4 ทุ่มนะฮะหลังถังซาน ว่าถังซานต้อง กระหน่ำ summer sale ทำกิจกรรมกิวก่อนนะฮะ มันก็แรงอยู่นะมีธาตุน้ำธาตุอะไรด้วยนะเวลาจะตีผมดูดีๆเนี่ยมันจะมีบอกว่า ใช้ skill นี้แพ้ธาตุอะไรอะไรยังไงเนาะ นี่กลางโล่ไปไง ไอ้จ้า สุดจัดนะครับผม นี่ตีหมู่ครับผม auto นะฮะมี auto ด้วยนะฮะ เป็นไงสุดยอดไหมดีกว่าเมื่อวานเยอะ <laughs> คือผมไม่อยากเอาเกมนี้มา stream ก่อนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวคนแม่ง เล่นเกมนี้กันเนาะ ไหนๆก็บันทึกลับสามก๊กเวียดนามมาก็จัดไปก่อนนะ อันนี้ก็อัปเกรดนะฮะ นี่ ว้าวฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อน ตอนนี้ก็ มันให้เราไปด่านหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเลิกสอนยังเลยครับยังไม่ได้สอน ไปด่าน 1-2 ครับผม ไม่เป็นไรให้มันสอนไปก่อนนะฮะ เสียเวลานิดหน่อยไม่เป็นไรนะผมเนาะ เดี๋ยวคืนนี้เราเจอกันแน่ความมันบันเทิงนะฮะ น้องคิตตี้เห็นแล้วต้องแบบโอ้น้ำลายไหล <laughs> พีเอ็มป้ายยาหนูอีกแล้ว ก็เกมมันมาแต่เมื่อวานแล้วแต่ผมไม่มีเวลาทำนะ นำเสนอไอ้ บันทึกลับสามก๊กเวียดนามไปก่อนเนี่ยตัวนี้ดีมากเลยเนี่ยแทงกลางโล่วืบนะฮะ อันนี้ก็สแคตหมูนะผม ชวบเนี่ยฮะเข้าไป ถ้าแจกตัวดีขนาดนี้ก็เราก็ไปได้ง่ายๆเลยแต่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวหลังสุดจะฮิวหรือเปล่านะฮะอันนี้แพ้ธาตุนะฮะนี่ ทำไมธาตุน้ำแพ้ธาตุหินสีส้มๆวะเนี่ย อันนี้เราก็ไม่รู้อะไรฮะระเบิดไปก่อน ตุ้มเอา นี่รู้ดิฮิววะ เฮ้ยแจกตัวยูด้วยนะฮะ ดาบทำอะไรได้ลูก damage โอ้โห ถ้าแจกตัวแบบนี้ก็สุดจัดประหลัดบอก โอ้โดนรัวโดนรัว โอเคอย่างนี้ไม่ค่อยยังชั่วหน่อยเนาะ จัดไป นะฮะเห็นภาพแล้วไม่คันมือนะผม ภาพสวยมากนะฮะ เนี่ยโดนใจวัยรุ่นไหม เจอกันใน stream เลยนะจ๊ะเดี๋ยวผมปรับภาษาอังกฤษก่อนนะฮะ นี่ได้อาวุธแบบ tier 1มาด้วยนะฮะ แนวนี้เนี่ยข่อยชอบเนี่ยภาพแบบน่ารักมากแล้วก็แบบมี skill ให้ใช้เงี้ยชอบนะ ไม่ต้องตกใจภาษานะฮะเปลี่ยนภาษาได้นะฮะ นี่ใช้อันนี้การอัพก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็สมุดคัมภีร์ เดี๋ยวผมแปลให้ไม่ต้องห่วง มันยังสอนอยู่เลยวะ ผมจะเปลี่ยนภาษาให้ดูไงมันยังสอนอยู่นะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนภาษาหลังไมค์แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาบอกใน stream ว่าเปลี่ยนยังไง เจอกัน4 ทุ่มครับเกมนี้ ไม่นานเกินรอนะฮะ เล่นรอผมเลยก็ได้นะใครพลังงานถังซานหมดนะ ผมไปแปลสกง skill นู่นนี่นั่นให้ดูนะ เกมดีเกมดี ผมบอกเลยว่าของดีมากนะ เดี๋ยวโค้ดเข้าไปใส่ใน stream ด้วยกันเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ description ก่อน ทิ้งไว้ใต้คลิปนะโค้ด นี่ฮะ auto ได้แล้วนะฮะง่ายๆเลย สวยงาม เยี่ยมยอดกระเทียมดองเจียวเชียว เอาแล้วครับผม คลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะ นะมีเซตรักษาด้วย เดี๋ยวดูว่ามันเลิกสอนหรือยังนะฮะ ยังไม่เลิกสอนนะฮะ เลิกสอนแล้วเลิกสอนแล้ว มาดูกันเนาะว่า เปลี่ยนภาษายังไงเอ่ย เดี๋ยวดูนะตั้งค่ายังไงวะ <laughs> ตายแล้วนะฮะ เราต้องพึ่ง Google นะเลน อันนี้ให้เปิดกระชาเหรอ อ๋อไม่ใช่ เนี่ยมันมีภาษาไทยเห็นไหมซ้ายขวา อนาคตมีภาษาไทย อันนี้ล็อกอินรายวันนะฮะ นู่นนี่นั่น ตั้งค่าตรงไหนเอ่ยนะฮะนี่เปล่า ไม่ใช่ รูปโปรไฟล์ ชิบหายตั้งค่าตรงไหนวะ <laughs> เวรกรรมแล้วไง เอ๊ะ ยังไงวะ นี่ไงเจอแล้วโอ้โธ่ พิสดารแปลกแปลกประหลาดนะฮะ ภาษา ตรงไหนวะ นี่ครับ English for you เนี่ยเจอแล้ว ถ้าเปลี่ยนภาษาก็จะเด้งออกมาข้างหน้าเนาะ ให้มันโหลดสักครู่นะฮะภาษาอังกฤษก็ ติ๊กตรงที่ผมติ๊กให้ดูตะกี้นะครับผมก็จะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับนี่มาแล้ว ตอนนี้ก็เล่นกันยาวๆได้เลยครับผม สบายสบาย เห็นไหมครับมีภาษาอังกฤษแล้วนะฮะ มีของขวัญให้ด้วยนะฮะรับไปเลย20กระป๋องนะฮะ Birdie Coffee <laughs> แล้วก็มีรายวันอะไรอย่างงี้เนาะอย่าลืมรับด้วยทำภารกิจต่างๆนานาเนาะ ก็มีภาษาอังกฤษแล้วไม่ได้ยากครับผม ส่วนกาชาต้องเล่นให้จบด่านนะเดี๋ยวค่อยมาต่อสานต่อกันแล้วกันเนาะนี่กาชาอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่รู้ว่ายังไงนะฮะ มีฟรีด้วยเห็นไหม เดี๋ยวค่อยมาเปิดระบบกัน4 โมง 4 ทุ่มแล้วกันเนาะยังไงก็ฝากเกมนี้ไปด้วยนะสำหรับช่องผมก็น่าจะ stream นะผมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม